สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะอธิบายข้อแตกต่างระหว่างありますกับいますนะครับสองคำนี้นะครับแปลว่ามีหรืออยู่ก็มีอะไรสักอย่างหรือว่ามีใครสักคนอยู่อะไรเงี้ยแต่ว่าありますกับいますมีข้อแตกต่าง นักเรียนที่ไม่ได้เรียนกับครูนะครับมักจะเข้าใจผิดว่าありますใช้กับสิ่งที่ไม่มีชีวิตいますใช้กับสิ่งที่มีชีวิตอย่างนี้นะสมัยนี้นะครับไม่มีครูที่สอนอย่างนี้แหละหนังสือเรียนก็ไม่ได้เขียนอย่างนี้เลย เพราะว่าถ้าจำอย่างนี้นะครับมันข้อยกเว้นเยอะเกินไปอย่างเช่นข้อสอบ N สี่ นะครับล่าสุดก็มีแท็กซี่がいますนะแท็กซี่คือสิ่งที่ไม่มีชีวิตเนาะแต่ใช้กับいますอย่างนี้นะจะอธิบายไม่ได้อะอ่ะวันนี้นะครับจะอธิบายข้อแตกต่างระหว่างありますいますพื้นฐานนะครับใครไม่ได้เรียนกับครูหรืออ่านหนังสือเองอะไรเนี่ยน่าจะต้องเข้ามาดูอีกครั้งครับให้นามがありますいますครั้งที่แล้วเราก็อธิบายว่าคำว่ามีありますนะครับใช้กับคำช่วยกรรมกะใช่ไหมครับแต่นอกจากありますนะคะยังมีいますก็แปลว่ามีด้วยก็เลยทั้งありますและいますใช้กับคำช่วยกะกรรมนะครับสิ่งที่มีอยู่นะแสดงด้วยกะข้างหลังคำนามซึ่งเป็นสิ่งของหรือบุคคลหรือสัตว์ก็ได้หรือสถานที่ก็ได้ที่มีหรืออยู่นั้นนะครับจะต้องชี้ด้วยคำช่วยกะนะครับให้อย่างเช่นถ้าอยากจะบอกว่ามีปากกาก็เป็นがありますก็ใช้คำช่วยกะด้วยมีปากกาให้ต่อไปมีแมวนะครับ猫がいますนะครับใช้ありますไม่ได้ต้องเป็นいますให้มีดอกไม้นะครับก็花があります花がありますนะครับให้แค่นี้ก็มีข้อแตกต่างอยู่เนาะถ้ากำเป็นเป็นปากกานะคะใช้ありますมีอยู่ใช่ไหมถ้ากำเป็น猫นะครับก็ใช้いますมีอยู่ถ้าเป็น花ดอกไม้นะคะありますมีอยู่ทำไมใช้ไม่เหมือนกันบางคนที่ไม่ได้เรียนกับครูสอนภาษาญี่ปุ่นนะครับอ๋อแสดงว่าありますใช้กับสิ่งที่ไม่มีชีวิตいますใช้กับสิ่งที่มีชีวิตใช่ไหมดอกไม้น่ะไม่มีชีวิตหรอดอกไม้มีชีวิตสิอืมมีต้นไม้นะครับก็木がありますหรือいます木ต้นไม้นะครับไม่มีชีวิตหรอก็มีมีชีวิตอยู่มันมีชีวิตไม่มีชีวิตไม่ได้เช่นผีนะผีภาษาญี่ปุ่นว่าโอบาเกะไม่ก็ยูเรเนาะคำว่าผีนะคะใช้ありますหรือいますผีไม่มีชีวิตใช่ไหมแสดงว่าありますหรอผีน่ะใช้いますเห็นไหมล่ะありますいますนะครับถ้าจำว่าสิ่งที่มีชีวิตไม่มีชีวิตนะครับมีข้อยกเว้นเยอะเกินไปในหนังสือเรียนนะครับไม่ได้เขียนอย่างนี้แต่นักเรียนส่วนมากนะครับดูแค่ประโยคตัวอย่างก็เข้าใจผิดว่าอย่างนั้นนะครับแต่จริงๆไม่ใช่ใครไม่เชื่อก็ลองเปิดหนังสือเรียนみんなの日本語ดูみんなの日本語เขียนว่าอย่างไรเขียนว่าอย่างนี้ให้ありますนะครับใช้กับสิ่งของและพืชนะครับซึ่งใช้กับสิ่งที่ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ด้วยตัวเองในหนังสือมินนาเขียนว่าอย่างนี้เราก็เรียนว่าอย่างนี้ในสัมมนาอบรมก็ส่งว่าอย่างนี้นะครับありますใช้กับสิ่งที่ไม่สามารถเคลื่อนที่เองได้เช่นสิ่งของหรือพืชนะครับพืชนะครับเคลื่อนที่เองไม่ได้ก็อยากไปไหนก็ไปเองไม่ได้นะครับสิ่งของก็เหมือนกัน ส่วนいますนะครับมักจะใช้กับคนและสัตว์นะครับใช้กับสิ่งที่สามารถเคลื่อนที่ได้ด้วยตัวเองนะครับก็คนกับสัตว์นะครับก็อยากไปไหนก็ไปได้เมื่อกี้ผีนะใช้กับいますใช่ไหมผีนะครับก็อยากไปไหนก็ไปเองได้ใช่ไหมครับอืมก็เลยใช้いますและทำไมข้อสอบ JLPT ล่าสุดนะครับมีแท็กซี่がいますแท็กซี่คือแท็กซี่เนาะถ้าอยากจะบอกว่ามีแท็กซี่อยู่หน้าโรงเรียนอะไรนี้นะครับก็ありますก็ใช้ได้ありますแท็กซี่นะครับไม่สามารถเคลื่อนที่เองได้ใช่ไหมแต่ว่าถ้าคนขับรถอยู่บนรถแท็กซี่นะครับรถแท็กซี่นี้นะครับคืออยากไปไหนก็ไปได้เช่นประชุมเสร็จแล้วแท็กซี่อยู่หน้าห้องประชุมหรือเปล่าอะไรนี้นะใช้คำว่าいますนะครับเพราะว่าแท็กซี่ต้องมีคนขับรถด้วยไม่ได้พูดถึงยานพาหนะแท็กซี่คือแท็กซี่ที่มีคนขับรถด้วยนะครับถ้าอยากจะบอกว่านครพนมนะครับมีเซเว่นครับมีเซเว่นเซเว่นนะครับใช้ありますหรือいますかเซเว่นไม่สามารถเคลื่อนที่เองได้เนาะก็เลยใช้ありますนะครับก็เขียนว่าสิ่งของหรือพืชนะครับแต่ว่าตึกอาคารก็ใช้ได้สถานที่ก็ใช้ได้หนังสือเรียนบางเล่มนะครับเขียนแค่นี้แต่ว่ายังมีเยอะแยะแต่ว่าทุกอย่างนะคะน่าจะอธิบายด้วยอันนี้ได้นะครับใช้กับสิ่งที่ไม่สามารถเคลื่อนที่เองได้หรือว่าใช้กับสิ่งที่สามารถเคลื่อนที่เองได้อะไรแบบนี้อืมให้เช่นコンビニがありますอย่างที่อธิบายเมื่อกี้เนาะมีร้านสะดวกซื้อส่วนมากเซเว่นเนาะคือมีเซเว่นนะคะเซเว่นคือไม่ใช่สิ่งของและพืชแต่ว่าเป็นสิ่งที่ไม่สามารถเคลื่อนที่เองได้ใช่ไหมดังนั้นใช้ありますนะครับให้友達がいますก็มีเพื่อนค่ะเพื่อนนะครับเป็นคนบุคคลใช่ไหมเป็นสิ่งที่สามารถเคลื่อนที่เองได้ก็เลยใช้いますครับ犬がたくさんいますมาたくさんนะครับเป็นจำนวนมากนะครับที่เรียนคำวิเศษในคลิปที่แล้วใช่ไหมครับมาตัวนี้ไม่ต้องสนใจก็ได้ก็มีสุนัขมีหมานะครับจำนวนมากนะครับก็หมาสุนัขเป็นสัตว์เนาะสิ่งที่เคลื่อนที่เองได้ก็เลยใช้いますให้ซากุระโนกิคือต้นไม้ซากุระต้นซากุระนะคะมีต้นซากุระนะคะมีชีวิตแต่ว่าไม่สามารถเคลื่อนที่เองได้ดังนั้นใช้ありますนะครับอ่าวันนี้แค่นี้นะครับแต่ยังมีคนที่เข้าใจผิดว่าいますใช้กับสิ่งที่มีชีวิตอย่างนี้นะครับผมก็เข้าใจอยู่นะว่านักเรียนนะครับทำไมถึงเข้าใจผิดว่าอย่างนั้นด้วยครับเราก็ต้องระวังอืมให้ในคลิปต่อไปนะคะเราก็จะอธิบายว่าสิ่งที่มีอยู่นะคะอยู่ที่ไหนด้วยก็มีเพื่อนค่ะมีเพื่อนอยู่โรงอาหารโรงอาหารใช้คำช่วยอะไรหรือว่าเช่นมีต้นซากุระนะครับต้นซากุระอยู่หน้าโรงเรียนหน้าโรงเรียนใช้คำช่วยอะไรอะไรเงี้ยจะเรียนในคลิปต่อไปนะคะはい、じゃあ終わります。สวัสดีครับさようなら。